Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 tapa pra caralho. Tapa, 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 tapa. Deixa sua bunda ardendo. Tapa, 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 tapa.
ชื่ออุ้ยไอ้ยา อยากเจอเหมือนกันนะ หลังแน่นขนาดนี้ โอ้โหโคตรโล่งอ่ะ อ้าว อ้าว โดนอย่างงี้ เขาก็กันซะเยอะนะ แต่ก็โล่งเหมือนกันนะ มันก็ดูโล่งนะ โอเค โอเค ง่ายๆไป โอ้โห เฮ้ย แป๊บนึงนะ โอ้โห เฮ้ย เกือบได้ เอ้า อิซางิ โอ้โห ติดเล่นแล้วพี่ติดเล่นเกิน เรียบร้อย เฮ้ย อุ้ย ล้ำเปล่า ไม่ล้ำว่ะ ยิงกูง่ายเกิน โอ้ ยิงคิวเกินว่ะลูกนี้ อ้าว หลุด ก็หลุดเหมือนกันนะ ก็หลุดเหมือนกันนะ เขารับยังไงวะ หลุดกระจุยเลย เล่นง่ายด้วย ดูดิ อุ้ย โอ้โห อิซากิครับ แฮตทริกแล้ว เวอร์มาก เกมรับยังไงมันหลุดกับไอ้นี่กันนะวะ กลัวครึ่งอันนี้ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนแผนได้เล่นแล้วล่ะ โอ้โห ดูสิ <laughs> เขาน่าจะได้ครองบอลเยอะนะ ดูดิ เปลี่ยนเปล่า สวย อิซางิ โอ้โห เชี่ยนึกว่าจะเข้าอีกนะ ให้ใหญ่คืออย่าให้เวลามันได้ยิงเลยอะ เฮ้ย สวยจัดว่ะ อุ้ย ปัดดี โอเค เยี่ยม ไป อือหือ 3-1 ว่ะ ครึ่งหลังเงียบกิ๊บ อือหือ บุกโคตรมัน แผนอะไรนี่ 8.5 ครับ โอ้โห โอ้โห วินิซิอุสไม่ฟีด ซอนฮงมินแล้วกัน ไอ้ยา ไอ้แผนนี้ผมเคยจัดนะเว้ย แต่เล่นแล้วไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ตึ๊ด อุ้ย เสื้อสวยจัง ทีมอะไรเนี่ย อุ้ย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  อื้อหือ สวย <coughs> โรนัลดินโญ่ โอ้โอ้ โอ้เรียบร้อย ดอกเดียวเท่านั้น อุ้ยใจเย็น <coughs> เฮ้ยอย่ามาแย่งบอลมาแย่งบอล โอเคอุ้ยโอเค เออ สวย จัดไป โคตรคม <laughs> อุ้ยใจเย็นใจเย็น สวย 2-0เสื้อสวยว่ะ นี่มันทีมอะไรวะเนี่ย <coughs> สวยอุ้ยเข้าเร็วเกินโอ้โหเข้าเร็วจัง อุ้ยโธ่ เอ็มมันก็รีบวิ่งไปไหนอะเชี่ยเปิดสวยว่ะ อ้าวสวย อุ้ย ช้าอะไรวะ อุ้ยสวยจัด จะจ่ายข้างล่างเว้ยเมื่อกี้ 2-0ไม่มีอะไรเลยข้างหลัง <laughs> แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซีเหรอ ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอด ทีมค่อนข้างธรรมดานิดนึง <coughs> เขาไม่บีบเลยเว้ย ไม่บีบกันเลย ไล่กันทีละคนใจเย็นโอ้ แห่กันมา ใจเย็น โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอุ้ยโอ้โหอุ้ย โอ้โหขอจ่ายก่อนจ่ายไม่ได้เลยอะ เข้าหน่อยดีตัวหนึ่ง เปิดยังอุ้ยเปิดรีบเปิดไปไหน มันเปิดไม่ได้ อุ้ยไซส์สวยจัด เอาบอลลงนี่มาก โอเค อุ้ยเอ็มจ่ายอย่างนั้นอุ้ยโอ้โหเหย็น เสียไงเสียบอลนะ บอลง่ายเกิน ไปอุ้ยโอ้โหดูดิ บอลติดตี โอเค อุ้ย เหยินเหยินเหยินอุ้ย ขอเลยละกันเอาไปเลยง่ายๆ <coughs> 1-0 อุ้ย แป๊บนึง ไอ้ยาใครว่าสูงอย่างวะ อ้าว โอ้โหเอาวิ่งไปดิ โอ้ โหเอ้ยไปเบรกเฉยเลยอะ อุ้ย เชียกับโดน ใจเย็น โอเค ไอ้ยะ เปิดไซส์มาสวยจัด อุ้ยโอ้โหเอ้า ไป ง่ายๆป้า ไอ้เหี้ยเหมือนลูกแรกเลยวะ <laughs> มุมเดียวกันมุมเดียวกัน อุ้ย ใจเย็น <coughs> โอเค เอ็งขึ้นไปเอ็งขึ้นไป อุ้ยโอ้โห อุ้ยตัวนาลี่เชี่ยสวยว่ะ2-0ยิง2เข้า2เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอเค อุ้ยว้ายกูจะจ่ายตัวล่างครับ จะจ่ายเอ็มเมื่อกี้ ป้า โอ้โหมันถนัดข้างขวาเหรอวะ แม่งจ่ายเซเลยเมื่อกี้อุ้ยล่างหลุด โอเค อือหือ มันจ่ายไม่ได้เหรอพี่ โทษที อุ้ยอะไรวะเนี่ย บอล โอ้ติดเล่นเกิน เฉย จะโชว์โกเฟียวซะหน่อย โอเค อุ้ยฟ้าว่า เชยโอเค อืมจะจ่ายเหยินนี่เฮ้ยเสียจังหวะเลย อุ้ยโอ้โหติด อือหือ ค่อยๆจ่อค่อยๆจ่อ โอเค โอ้โหประตูไวจัดไอ้เชี่ยนำลูกเดียวเองนะ <laughs> ไม่ได้ฉีกเลย ขอบคุณครับ จัดโอ้ยเฮ้ย อุตส่าห์เงียบๆแล้ว โอ้โห ยอมเลย โอเค2-1 ตีโคตรติดเล่นเลย วีนีซีอุส